วันนี้วันว่าง เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
Pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. Hey, little lady said you feel the same, but I don't believe a word you say.
พาไปเที่ยว
ครับผม
ขึ้นไปเที่ยวเลยครับ
ผาหมออีแดง
อะไรนะ
ไปผาหมออีแดง
ใช่ใช่
ไปครับ
โอเค ผาหมออีแดง ถึงแล้วครับผามออีแดง โอ้แต่ผิดหวังไม่มีเมฆเลย ไม่มีหมอกเลย ฟ้าโล่ง โอ้โหแต่สวย สวยเหมือนเดิม โอเคครับเดี๋ยวกินกาแฟกัน ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีคนบ่
มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ
อืม
หลายแค่ช่วงเช้า
ช่วงเช้าบ่
ช่วงตีห้า เจ็ดโมงเช้า
มันมีมันมีหมอกมีหยังอยู่บ่
แม่นค่ะ มื้อนี้มีทะเลหมอก วันนี้มีหมอกจ้า
ตายเลยเนาะ สามมาบางข้างหน้าว่าฝนสิตก เห็น
ตอนด้านนี้นะคะวันนี้มีทะเลหมอกนะคะ
อ่าโอ้สงสัยต้อง มาแต่ ดึกๆเอา บัดอยู่ข้างล่างก็สิขึ้นนะด่านมานี่ คน พวกขับมอไซค์ก็หลายๆเลยหรือว่าแต่เขามาเที่ยวหนีกันนะ
เอ มาอยู่ค่ะวังเสาร์
แต่เขาเป็นขาลงเขาเนาะ
แม่นค่ะ
เที่ยวทั้งนี้
เพราะว่าด่านที่เปิดตีห้าส่วนมากเขาจะมาถามแต่ตีสี่ค่ะ
อืม
เขาก็ด่านเปิดเขาก็ขึ้นมา
เปิดตอนไหนก่อน
ด่านเปิดตีห้าค่ะ
อ๋อเปิดเปิดที่ห้า
แม่น
เราก็มาถ่ายก่อนเนาะ
เขามาถามส่วนมากจะเป็นมาถาก่อน
โอเค ถามว่าเป็นข้อมูลเอาไว้เที่ยวหน้า
อะไรของตัวเองก่อน เออมันหาที่บาท อืม คือของมองอยู่
อร่อย
กลับมาของเรา อืม โอ้ น้อง
แหม โอ้ฉันเงียบเหงาเหลือเกินครับวันนี้ ไม่มีคนเลย ไม่เหมือนแต่ก่อนที่เคยมาคนจะเยอะมาก เห็นเขาว่าเขามาตอนเช้ากันมาดูหมอกกัน ช่วงสายก็เลยไม่ค่อยมีคน เงียบเลยครับ โอเคถ่ายรูปด่วน ไม่มีลูกค้าเลย ไป เราก็เดินต่อไป แต่ก็ดีนะ เหมือนกับว่าเรา เป็นสวนของเรา เรามาเดินเที่ยว ก็ถือว่าเงียบสงบดี เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรง ที่เขา ดู ส่องดูเขาพระวิหาร นะครับที่อยู่ด้านบน โอ้ เหนื่อยครับ สา เมื่อเช้าก็ออกกำลังกายมา สายมาก็มาเดินอีก โอเคเหนื่อยเหมือนกัน
ไปถามบักเล็กแล้วไปเบิ่งพ่อเพิ่น
เงียบเนาะยายเนาะ
เงียบยังว่าเอาดอกไม้ไปนำแน่ไหว้พระนำจ้ะ
ครับ ชุดอะไรล่ะ
ยี่สิบบาทจ้ะ
มาชุดชุดหนึ่งนะครับ
เอาบัวหรือดาวเรือง
เอาเอาดาวเรื่องอะไรครับ โอเค เอายายหยิบเอาเลยครับใบหนึ่งหยิบเอาเลยครับ
เดี๋ยวว่าหยิบหลายเธอบ่เห็นหงปานใดเด้อ
<laughs> โอเค ครับผมครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ตายมาแล้วครับ ชุดไหว้ดอกดาวเรือง แล้วก็ธูป ไปสักการะ เจ้าที่ผาหมออีแดง โอเค โอเคเรามาถึงแล้วครับ จุดชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ไม่มีใครเลย โอเค
ฝั่งตรงกันข้ามก็คือ เขาพระวิหาร โอ้กำลังสร้างอะไรเนาะ มี เครนขึ้นมาด้วย โอเค แต่ก่อนจะมีกล้องส่องทางไกล เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงไป ชมภาพสลัก นูนต่ำ ซึ่งเป็น Unseen Thailand นะ ภาพสลักนูนต่ำเป็นยังไงเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ เห็นไหมภาพ ทางลง ช่างเอเวน adventure เหลือเกิน อืม แต่ก็เคยมาแล้วครับ ก็ทำใจได้พอ เดินได้อยู่นะครับเคยมา สองสามครั้งแล้ว กาแฟก็หมดแล้ว หิว อยากโดบมาแต่เช้าแล้ว แต่ว่ามารอกินที่ ผาโมยแดงครับเพราะว่าจะมาเอาบรรยากาศ นั่งกินกาแฟจิบกาแฟแล้วก็นั่งชมดูบรรยากาศนะครับ จะได้ฟีลงั้นก็เลยไม่กินกาแฟมาแต่บ้าน อันนี้ก็เลย แป๊บเดียวหมดเลยนะครับ โอเคนี่คือภาพสลักนูนต่ำ ซึ่งจะอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็คือภาพสลักนูนต่ำ ซึ่ง เจ้าที่เขาคงไม่ให้เข้าไปนะครับกลัวจะ มี พวกมือบอลนะครับไปทำให้เกิดความเสียหาย ก็เลยให้ดูได้ตั้งแต่ ข้างนอก นะครับ โอ้แต่สวยมากสมบูรณ์มากคนแก่นี้ สุดยอดมาก นะครับอันนี้คือ เป็นภาพ ประวัติศาสตร์อันซีนของผามอยแดงนะครับ โอเค แล้วเราก็จะขึ้นไปนะครับ อ่า <coughs> ฟิตแค่ไหน ก็เหนื่อยเหมือนเดิม โอเค ขึ้นไปครับ อันนี้คือเป็นจุดชมวิว นะครับ สูง ด้านบนของป้ายที่เป็นป้ายผาเมาหมออีแดงนะครับ โอ้อันนี้มองไปเป็นวิวของ ฝั่งไทยอีกฝั่งนึงก็คือฝั่ง เขมร นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะลงไป ครับ เดี๋ยวเราไป สถานที่ต่อไปของเรา สำหรับผาหมออีแดงก็ประมาณนี้ครับ เงียบมากครับช่วงนี้ผาหมออีแดง อาจจะเป็น ช่วงที่มันสายแล้ว เขาก็เลยกลับ กัน ครับเพราะเห็นว่าช่วงเช้าก็จะมาเที่ยวกัน มาดูหมอกกันเมื่อเช้าก็เห็นหมอกนะครับแต่พอดีว่าเอาวันนี้ ออกมาสายผมออกมาสายก็หวังว่าจะมีฝนตก แต่ไม่มีเลย ถ้าตกก็อาจจะได้เห็นหมอก พอดีอยู่บนฝนมันตก แต่มาตรงนี้ไม่ตกก็เลยไม่เห็นหมอก ก็เลยพลาด อีกรอบ เอาไว้ข้างหน้าแก้ตัวใหม่ มาดึกๆเลย เห็นไหมครับไม่มีใครสักคนเลย จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขา รอถ่ายรูป ไม่มีนักท่องเที่ยวก็เลยไปนอนเป นะครับ ส่วนเราก็ ถืออุปกรณ์กล้องมาเยอะหน่อยก็คงไม่อยากให้ คิดว่าเรายังไงก็คงไม่ซื้อ <laughs> โอเค แต่ก็เย็นดีบรรยากาศ เย็นดีสดชื่น ก็ประมาณนี้ครับ ผาหมออีแดง โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับไปที่น้ำตกสำโรงเอียด อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ โอเคเดี๋ยวเราไปกัน
สามร้อยเมตร กลับรถ